ครับ สวัสดีครับ ผมอนุสรณ์ สงสัง หรือที่น้องๆเรียกกันว่าลุงแป้น อายุตอนนี้ก็เพิ่งครบ 69 ปีไปเมื่อวันที่ 3 พฤษภาตอนนี้ย่าง 70 แล้วครับ ตอนนี้เป็นตัวแทนประกันอยู่ระดับ 5 ครับผมครับ รายได้รวมเฉลี่ยก็ 30,000 เศษๆนะครับ ตอนนี้ผมมีลูกทีม 89 คนครับ ก่อนที่ผมจะมาทำอยู่ FairDee นะฮะ ก็ เคยรับราชการในตำแหน่งของนักวิชาการของกรมพัฒนาที่ดิน แล้วก็ได้ลาออกไปมาอยู่สำนักงานทนายที่บ้านเป็นสกูลของทนาย หลังจากนั้นก็มา ทำธุรกิจ ประกันชีวิตนะครับ แล้วก็มีประกันวินาศภัยบ้างเล็กน้อยนะครับอ๋อผมเริ่มต้นรู้จักกับ FairDee จากการแนะนำของบุคคลท่านหนึ่งนะครับ เมื่อเขาแนะนำผมก็ขอดูรายละเอียดแผนผังโครงสร้างผลประโยชน์นะครับ แล้วก็แผนการตลาด เมื่อผมเข้ามาดูในระบบโครงสร้างแผนการตลาดแล้ว เราพอมองออกว่าเราจะมีรายได้ผลประโยชน์ ให้เกิดขึ้นกับตัวเราสูงสุดได้อย่างไร แผนการตลาดของ FairDee ผมถือว่าเป็นระบบของสมาชิกสามารถเข้าถึงได้ง่าย สมาชิกสามารถเลือกบริษัทที่ตัวเองชอบ แล้วก็ได้เบี้ยประกันในราคาที่ถูกกว่า ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญ ความสำเร็จที่ผมภูมิใจมากที่สุดในขณะนี้นะครับ ผมได้ สร้างตัวแทนให้รู้จัก FairDee และให้ตัวแทนส่วนหนึ่งเขาประสบผลสำเร็จในเบื้องต้นมีรายได้จาก FairDee และเขาได้อยู่ในตำแหน่งที่มี ค่าบริหาร นะครับ สิ่งที่ FairDee มีไม่เหมือนกับคนอื่นนั่นแหละครับ คือที่ผมได้พูดคุยในเบื้องต้น 1. ระบบสมาชิกเข้าถึงได้ง่าย แล้วเขาสามารถเช็คเบี้ยประกันภัยได้ด้วยตัวเขาเอง เลือกบริษัทด้วยตัวเขาเอง แล้วได้เบี้ยประกันที่ถูกกว่า ตรงนี้ผมว่าเป็นปัจจัยค่อนข้างจะสำคัญมาก เป้าหมายของผมนะครับ แน่นอนคือผมต้องการมีรายได้ที่มั่นคง โดยที่ผมไม่ต้องลงมือทำตลอด ไม่ต้อง active ตลอด ในขณะเดียวกันรายได้ผมก็เข้ามาได้ตลอด เพราะว่าโดยการแนะนำหรือตามระบบโครงสร้างของบริหารนะครับ กล้าเลยครับ คุณกล้าตัดสินใจ ผมกว่าจะตัดสินใจก็ไม่ใช่ง่ายนะ แต่เมื่อผมตัดสินใจแล้ว ผมเข้ามาเรียนรู้อย่างจริงจัง ถ้าได้ก็ไปต่อ ถ้าไม่ได้ก็ถอยหลังไปเลยครับ อย่าไปเสียเวลากับมัน ผมคิดอย่างนี้ครับ หลายท่านผมได้แนะนำไปแต่คุณยังไม่ได้สมัครนะครับ สมัครเถอะครับ ลองดูนะครับ ตัดสินใจได้เลยครับ อย่าไปเสียเวลานะครับ เมื่อคุณตัดสินใจเข้ามาแล้ว คุณเรียนรู้ แต่ผมอยากให้เรียนรู้อย่างจริงจัง แล้วคุณก็สามารถตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองได้ว่า FairDee ดีอย่างไร หรือไม่ดีอย่างไร นะครับ เหมาะสมกับคุณหรือไม่ เท่านั้นเองนะครับ กล้าตัดสินใจหน่อยครับ ลองดูนะครับ เปิดใจ 1 ปี สร้างชีวิตดีตลอดไป